เกินเข้าสู่หมวดอาหารเนาะค่ะ กินข้าวกับนึ่งปลาเสี่ยมจ้ะ แซ่บโดนเติบอยู่เด้ บ่ค้างคืนก็โดนเติบอยู่ แซ่บๆ ค่ะ เชิญพี่น้องมากินข้าวนำกัน ผู้ลางคนคอมเมนต์มาก็ว่า โอ้ย หิวข้าวเลยเพิ่น <laughs> คันกินข้าวได้มาทางเขา โอบมาทางเฮา <laughs> กินบ่ได้ไปทางเขา เราเรียนกินข้าวเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ มันถามว่าแซ่บบ่ แซ่บ ข้าวเจ้าก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บ ไคแหน่อยู่ ความดันเบาหวานนี่หยังก็บ่มีนำเพิ่น สุขภาพก็ได้ดีอยู่ค่ะ ก็เบิ่งแยงกันไปเนาะ ความตายนี่คือว่าหั่นล่ะ บ่แน่บ่นอน ตัวอันตัวแนว คันเฮา สว แล้วเฮาก็ต้องบ่ประมาทละจ้ะ บ่ประมาท บ่ประมาทก็คือ หาที่พึ่งของจิต สาวขอนแก่นก็ได้แล้ว แม่แจ๋วก็ได้แล้ว คุณยายแจ๋วก็ได้แล้ว หม่องพึ่งของจิต พุทธวจนะ
ตาแต๋วได้ไป
ตาแต๋วว่าตาแต๋วได้ไป ตาแต๋วก็ได้แล้วค่ะ ตาแต๋วละพาฟัง พุทธวจนะ ลาวอันนั้นตัวค่ะว่าลาวให้น้ำ ลาวให้เมียลาวกินข้าวอิ่มแล้ว ลาวจั่งกินนำคน ตาแต๋วลาวเป็นสุภาพบุรุษ คักอยู่ <laughs> อยู่นำกันสองคนเนาะ จักสิบอกกับผู้ใด กับบ่หมากับแมว บ่แมวกับคนมีเท่านี้จ้ะ <laughs> ที่พึ่งของจิตดูลม อยู่กับลม อยู่กับลมหายใจ คันหายใจค่อย หายใจแฮง เฮาก็ซ่อมได้ตั๊ว ผิดปกติแล้วเนาะ เพิ่นว่าเด้ จ้ะ เดี๋ยวค่ะ กินข้าวแยงแว่น กินข้าวแยงกระจก ครีเอเตอร์ คันบ่ถ่ายรูป คันสิกินข้าวก็ถ่ายรูปซะก่อนเนี่ย บ่ถ่ายก็บ่ได้กิน มื้อใดยายลืมถ่าย ตาก็ถ่ายให้ ถ่ายรูปกินข้าวอะ เราถ่ายไว้ไหมคะ ครีเอเตอร์ <laughs> สำคัญ ลองเบิ่งเนาะ ก็บ่ทันได้มาจักเหรียญดอกค่ะ มันต้องสิได้มาอยู่ บางคนก็ว่า ยายหยังน้อ ลาวดีดี ลาวมีอันโพสต์หลายๆ ได้เป็นเอฟซีลาวอยู่ นำก้นลาวอยู่ ลาวว่าคันเจ้าบ่ทันได้ผ่าน เจ้าให้ลบอันนั้นออกเด้อพะนะ ให้ลบอันเพลงออกว่าซั่นว่า ลบก็บ่ชนะยายเอ้ย ได้หลวงเฮ็ดแล้วเนาะ บ่จักเด้ แต่ว่าถ้าเริ่มต้นเฮ็ดนี่ก็ว่าดีอยู่ค่ะ ไปเรื่อยๆ อยู่ ก็สิไปเบิ่งแดชบอร์ดไว้ดูๆ อยู่นั่นแหมค่ะ ตามเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดจั่งซี้นะ คันเห็นเขาเจ้าโพสต์บอสมา บอสมาร์คซักเกอร์เบิร์ก เจ้าของเฟซบุ๊กมาก็ดีใจเด้ เอ้า บ่แม่นว่าสิได้แล้วติเพิ่นว่า <laughs> ให้มีใจจั่งซี้ล่ะค่ะ จั่งอยากเฮ็ด คันมีใจว่าเห็นเพิ่นได้ โอ้ย เพิ่นได้ 2,000 เหรียญ 2,000 3,000 เหรียญเพิ่นก็ได้แหมค่ะ โอ้ย จะแม่นดีใจนำเพิ่นแฮงซั้นดอก <laughs> จะได้นำเพิ่นอยู่หั้นดี ดีใจจากใจจริงค่ะ บ่อิจฉาเลยค่ะ ดีใจมากๆ ที่สุดเลย เพิ่นได้ก็ส่ำเฮาได้เนาะค่ะ แนวทางเดียวกัน อาชีพเดียวกัน เพิ่นก็เป็นพลังใจ เป็นแรงงาน แรงใจ แรงบันดาลใจให้เฮานะคะ มากินข้าวเด้อ มา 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 มากินกับหยัง ก็เห็นแต่หน้า กล้องบ่กว้าง มือกับข้างกล้องข้าวนี่ กล้องข้าวซื้อมาแต่นครพนมเด้อค่ะนี่ ดีดีจังมา เป็นเขาเจ้าเอาหวายสานหรือใดนี่น่ะจ้า
เอาค่าไม้ค่า
ไม้ค่าติ ไม้ค่าว่าซั่นว่า อันนี้ก็หน้ากากหมูมาตำแมคโครนี่ โลตัสนี่ ก็ไปมาทอดค่ะ มันก็เป็นมันๆ เนาะ แซ่บเด้ค่ะ คักๆ อยู่ เป็นมันๆ บางคนก็ว่า เจ้าเฮ็ดอัน เดี๋ยวจะเอาเจ้าเฮ็ดคลิปสั้นเด้อ เจ้าอย่าเฮ็ดคลิปยาวเด้อ บ่มีผู้เบิ่งเจ้าเด้อพะนะ บ่มีเบิ่งแม่นซั่นดอกเนาะ เฮ็ดจั่งใด มันไป 4 นาทีแล้ว เอาค่ะ ไม่ต้องพ้อกันอีกเนาะ